พัฒนาพลังงานไทย ลดใช้พลังงานชาติ กู้วิกฤตไทยด้วยการลดใช้พลังงาน โดย กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน พลังงานแหล่งกำเนิดของทุกสรรพสิ่ง การดำเนินชีวิตของมนุษย์นับแต่ดึกดำบรรพ์จำเป็นต้องพึ่งพาพลังงานโดยมนุษย์รู้จักนำพลังงานที่มีอยู่รอบตัวมาเป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิต วิวัฒนาการการใช้พลังงานของมนุษย์ก้าวหน้าควบคู่ไปกับการพัฒนาความรู้ความเข้าใจทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มนุษย์เริ่มพัฒนาวิทยาศาสตร์วัสดุอุปกรณ์เครื่องมือเทคโนโลยีและเครื่องจักรต่างๆเพื่อช่วยให้ชีวิตมีความสุขสบายยิ่งขึ้นพร้อมทั้งนำพลังงานหลากหลายรูปแบบมาใช้ในการสร้างความเจริญให้กับโลก พลังงานที่มนุษย์ใช้แบ่งได้เป็นสองรูปแบบดังนี้ พลังงานหมุนเวียน เป็นพลังงานที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติซึ่งมีอยู่อย่างไม่จำกัดและใช้แล้วไม่หมดไปได้แก่ พลังงานที่ได้จากแสงอาทิตย์ลมความร้อนใต้พิภพชีวมวลที่ได้จากการเกษตรและกสิกรรมรวมไปถึงพลังงานจากนิวเคลียร์ ปัจจุบันพลังงานหมุนเวียนถูกใช้เพียงประมาณ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการใช้พลังงานโลกแต่จะเป็นพลังงานทางเลือกที่มีความสำคัญมากขึ้นในอนาคต พลังงานสิ้นเปลือง เรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่าพลังงานฟอสซิลเพราะเกิดจากอินทรีย์สารในยุคดึกดำบรรพ์เช่นซากพืชและซากสัตว์ที่ตายทับถมกันเป็นระยะเวลากว่าร้อยล้านปีกลายเป็นน้ำมันปิโตรเลียมก๊าซธรรมชาติและถ่านหินซึ่งเป็นพลังงานหลักที่มนุษย์ใช้กันอยู่ในทุกวันนี้ พลังงานสิ้นเปลืองเป็นพลังงานที่มีอยู่อย่างจำกัดหากขุดหรือนำมาใช้ให้เพียงพอต่อความต้องการใช้พลังงาน พลังงานสิ้นเปลืองนี้ก็จะหมดไปภายในระยะเวลาไม่ถึง สี่สิบ ปีแต่อย่างไรก็ตามมนุษย์ก็ยังคงต้องพึ่งพาพลังงานสิ้นเปลืองต่อไปเพราะมนุษย์ยังไม่สามารถพัฒนาพลังงานหมุนเวียนให้มีศักยภาพเพียงพอที่จะเข้ามาใช้ทดแทนหรือแทนที่พลังงานสิ้นเปลืองได้อย่างพอเพียง การร่วมอนุรักษ์พลังงานและการใช้พลังงานเชื้อเพลิงอย่างรู้คุณค่าเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดจึงถือเป็นสิ่งสำคัญที่มนุษย์ทุกคนควรตระหนักถึงเพื่อให้เราได้มีพลังงานไว้ใช้ต่อไปตราบนานเท่านาน พลังงานถือเป็นจุดเริ่มต้นของวิวัฒนาการมากมายในประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติ แต่ในขณะเดียวกันการนำพลังงานสิ้นเปลืองมาใช้ก็สร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมระบบนิเวศและวัฏจักรของธรรมชาติซึ่งส่งผลต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์และสิ่งมีชีวิตอย่างมหาศาล ภาวะเรือนกระจกเป็นปัญหาสำคัญที่กำลังทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ปกติแล้วที่ชั้นบรรยากาศของโลกจะมีก๊าซเรือนกระจกที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติซึ่งทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้รังสีความร้อนจากดวงอาทิตย์ออกสู่อวกาศมากและรวดเร็วเกินไปเพื่อทำให้โลกเกิดความอบอุ่นและเหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต แต่ในปัจจุบันการใช้พลังงานของมนุษย์โดยเฉพาะการเผาไหม้เชื้อเพลิงก่อให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งไปเพิ่มภาวะเรือนกระจกขึ้นที่ชั้นบรรยากาศทำให้ระดับอุณหภูมิของผิวโลกสูงขึ้นจนกลายเป็นสภาวะโลกร้อนซึ่งเป็นชนวนให้เกิดภัยพิบัติและภัยธรรมชาตินานาชนิด ในขณะเดียวกันโลกของเราก็กำลังประสบภาวะวิกฤตการณ์ด้านพลังงานโดยเฉพาะน้ำมันซึ่งเป็นพลังงานหลักของมวลมนุษย์ในทุกวันนี้ ปัจจุบันกลุ่มประเทศในตะวันออกกลางคือกลุ่มผู้ผลิตน้ำมันที่ใหญ่ที่สุด โดยน้ำมันจากแหล่งนี้จะถูกส่งไปยังประเทศเอเชียเป็นส่วนใหญ่ ส่วนน้ำมันที่ผลิตในอเมริกากลางและอเมริกาใต้จะถูกใช้ในทวีปอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้ ในขณะที่ความต้องการใช้พลังงานของโลกยังคงมีอัตราเพิ่มขึ้นในระดับสูง ปริมาณแหล่งสำรองน้ำมันกลับลดน้อยลงและกำลังจะหมดไปในอนาคตอันใกล้ หากเปรียบเทียบอัตราความต้องการใช้พลังงานของโลกกับปริมาณน้ำมันที่สำรวจพบจะเห็นได้ว่าถึงแม้ความต้องการใช้พลังงานดังกล่าวจะอยู่ในระดับทรงตัวไม่เพิ่มขึ้นโลกของเราก็จะมีน้ำมันเหลือให้ใช้ได้อีกไม่เกิน สี่สิบ ปีเท่านั้น เมื่อพิจารณาถึงปริมาณน้ำมันสำรองของโลกที่มีปริมาณจำกัดแล้วกอบกับค่าธรรมเนียมการขนส่งน้ำมันทางทะเลในเส้นทางที่ผ่านเขตแผ่นดินไหวและการเก็งกำไรของนักค้าน้ำมันในตลาดโลก ระดับราคาน้ำมันเชื้อเพลิงจึงยังคงทะยานสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ประเทศไทยคือหนึ่งในประเทศที่กำลังเข้าสู่วิกฤตการณ์ด้านพลังงาน ในแต่ละปีประเทศไทยมีความต้องการใช้พลังงานถึงประมาณปีละกว่า เก้าแสนล้านบาท ด้วยเศรษฐกิจที่เจริญเติบโตอย่างรวดเร็วส่งผลให้ความต้องการใช้พลังงานของประเทศไทยเพิ่มสูงขึ้น โดยมีอัตราการขยายตัวของการใช้พลังงานถึงกว่าร้อยละสิบสี่ แต่เนื่องจากประเทศไทยไม่มีแหล่งพลังงานที่มีศักยภาพมากพอในการผลิตพลังงานให้เพียงพอต่อความต้องการด้านพลังงานของประเทศได้ จึงต้องพึ่งพาการนำเข้าพลังงานจากต่างประเทศสูงถึงร้อยละเจ็ดสิบหรือเป็นมูลค่าถึงกว่า ห้าถึงหก แสนล้านบาทต่อปี คิดเป็นค่าใช้จ่ายด้านพลังงานกว่าร้อยละสิบสี่ของผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศ ในขณะที่รายได้จากการส่งออกผลผลิตทางภาคการเกษตรมีเพียงประมาณ สามแสน ถึง สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทต่อปี นั่นหมายความว่าเราจะต้องส่งออกภาคการเกษตรถึงเกือบสองปีเพื่อให้เพียงพอต่อการนำเข้าน้ำมันเพียงปีเดียว การนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงจึงนับเป็นภาระรายจ่ายจำนวนมหาศาลที่ส่งผลให้ประเทศสูญเสียเงินตราและขาดดุลบัญชีเดินสะพัดอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ก๊าซธรรมชาติซึ่งเป็นแหล่งพลังงานที่พบในประเทศมากที่สุดมีปริมาณสำรองที่สำรวจพบแล้วเพียงแค่กว่า สองพัน ล้านบาร์เรลในขณะที่คนไทยมีความต้องการพลังงานจากก๊าซธรรมชาติถึงปีละ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาร์เรล ถ้าหากเรายังไม่สามารถสำรวจพบแหล่งพลังงานเพิ่มเติมได้อีกนั่นก็หมายความว่าประเทศไทยจะสามารถใช้ก๊าซธรรมชาติได้อีกเพียงไม่ถึง สิบห้า ปีเท่านั้น สถานการณ์ด้านพลังงานที่เรากำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้มิใช่เป็นเพียงปัญหาของใครคนใดคนหนึ่ง วิกฤตการณ์นี้มีผลกระทบต่อคนไทยทั้งประเทศจึงเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนที่จะต้องร่วมใจกันดำเนินการอนุรักษ์พลังงาน ซึ่งหากเราสามารถลดความต้องการใช้พลังงานลงได้ร้อยละหนึ่งจะเท่ากับค่าใช้จ่ายในการศึกษาตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนจบมหาวิทยาลัยของเด็กไทยจำนวนประมาณ เก้าพัน คน นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปคนไทยจะต้องมีสติในการใช้พลังงานอย่างมีคุณค่า ร่วมกันลดการใช้พลังงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเพื่อทดแทนบุญคุณของแผ่นดินไทยที่เป็นบ้านเกิดทุกพลังแห่งการร่วมใจคือการตอบแทนต่อสังคมไทยและประเทศชาติเพื่อให้เกิดความยั่งยืนตลอดไป
ข้อแรกทีเดียวนะครับกราบสวัสดีวิทยากรทั้งสี่ท่านก่อนนะครับสวัสดีครับ ขอเสียงปรบมือสักครั้งนะครับ เอาละครับแล้วก็เวทีแห่งนี้นะครับผมเชื่อว่าเราจะน่าจะใช้เวลาโดยประมาณเจ็ดสิบห้านาทีนับตั้งแต่เวลานี้นะครับเพื่อที่จะพูดคุยกันถึงเรื่องของ ว่าประเทศไทยนั้นเหมาะสมควรที่จะมีพลังงานไฟฟ้านิวเคลียร์หรือไม่นะครับประเด็นที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ก็คือคงจะมาเปรียบเทียบกันนะครับว่าข้อดีที่มีอยู่มีอะไรบ้างนะครับบางคนก็บอกจริงๆแล้วมันมีข้อเสียนะครับถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ยล่าสุดเยอรมันคงจะไม่ปิดไปแปดโรงจากสิบเจ็ดโรงนะครับแต่บางคนก็บอกว่าถ้ามันไม่มีข้อดีเลยประเทศที่เขาพัฒนาแล้วหลายๆประเทศก็มีโรงงานนิวเคลียร์อยู่มากมายพอสมควรนะครับวันนี้ที่จะพูดคุยถึงข้อดีข้อเสียคงไม่ได้พูดถึงเฉพาะว่ามันผลิตพลังงานมากน้อยขนาดไหนแต่ยังพูดถึงผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อม ผลกระทบที่มีต่อวิถีชุมชน แล้วก็ผลกระทบโดยรอบด้านอีกด้วยนะครับ แต่ผมเชื่อมั่นนะครับว่าหลากหลายท่านที่เข้ามาฟังการเสวนาในวันนี้นะครับคงจะมีพื้นฐาน background ทางด้านของพลังงานก็ดีทางด้านนิวเคลียร์ก็ดีอยู่บ้าง แต่ว่าหลากหลายท่านนะครับอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับเรื่องของสถานการณ์พลังงานในประเทศไทยมากสักเท่าไหร่นะครับดังนั้นวันนี้ในเบื้องต้นนะครับก่อนที่เราจะพูดคุยกันถึงข้อดีข้อเสียของพลังงานไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับผมคงจะต้องเริ่มต้นปูทางนะครับถึงเรื่องของสถานการณ์พลังงานในประเทศไทย ว่าในปัจจุบันนี้นะครับที่บอกว่าเราใช้พลังงานมากน้อยขนาดไหนแล้วเนี่ยแหล่งพลังงานที่มีอยู่ในประเทศมีอยู่เพียงพอหรือไม่ ถ้าเกิดว่ามันจะหมดลงแล้วเนี่ยมีพลังงานทางเลือกรูปแบบอื่นๆ อะไรอยู่บ้างที่เรากำลังพิจารณาอยู่ ถ้าพลังงานทางเลือกเหล่านั้นมีอยู่จริง เพียงพอหรือไม่ที่จะตอบสนองความต้องการของคนภายในประเทศของเรานะครับแรกทีเดียวครับผมเรียนทางด้านเรียนถามทางด้านของคุณรัตนชัยก่อนละกัน ว่าสถานการณ์ภายในประเทศผมทราบว่าตอนนี้ทุกคนคงจะยังไม่รู้สึกว่ามันใกล้ตัวนะครับเพราะเปิดมาตอนนี้ก็แอร์เย็นนะมีไฟมีไมโครโฟน ทุกคนหยิบมือถือขึ้นมามีพลังงานไฟฟ้าอยู่ ทุกคนรู้สึกเฉยๆนะครับแต่ดูจากวิดีโอเมื่อสักครู่นะครับเราก็ทราบว่า มันมีวันหมดไปนะครับทีนี้อยากจะเรียนถามคุณรัตนชัยก่อนนะครับในฐานะที่เป็นตัวแทนทางกฟผนะครับว่าปัจจุบันแหล่งพลังงานที่เรามีอยู่เรานำมาผลิตไฟฟ้าเรามาจากแหล่งไหนบ้างครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ก็ ใครใครขออนุญาต เรียนชี้แจงเรื่องเรื่องการใช้พลังงานในรูปแบบต่างๆในการผลิตกระแสไฟฟ้าในประเทศไทยก่อนนะครับในฐานะที่ผมเป็นตัวแทนมาจากการไฟฟ้าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับก็ขออนุญาต ฝากข้างบนช่วยช่วยฉาย PowerPoint ให้หน่อยครับ ก็ จาก วิดีโอเมื่อกี้นะครับก็ให้ให้เห็นนะฮะว่าและขณะเดียวกันที่พวกเราโหวตกันเนี่ยก็ตรงประเด็นนะครับว่าปัจจุบันเนี่ย ทาง ประเทศไทยเนี่ยใช้แก๊สธรรมชาติเป็น เป็นพลังงานหลักนะฮะในการผลิตกระแสไฟฟ้านะครับก็อยู่ประมาณเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะประมาณ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเชิญหน้าต่อไปเลยครับ หน้าหน้าที่สามเลยครับ ครับ ครับอันนี้นะครับก็ใช้แก๊สธรรมชาติ ผลิตกระแสไฟฟ้าอยู่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ อันดับสองก็จะเป็นเรื่องของถ่านหินหรือลิกไนท์ที่เราใช้นะฮะถ่านหินเนี่ยเราก็ต้องนำเข้านะฮะเราไม่มีถ่านหินด้วยตัวเองนะฮะเราก็ต้องนำเข้าแล้วก็ลิกไนท์เนี่ยมีอยู่ที่ภาคเหนือนะครับก็เป็นประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะส่วนส่วนที่เหลือก็เป็นรายละเอียดไม่ไม่มากนักมีพลังงานทดแทนซึ่งก็เป็นก็เป็นพลังงาน แสงอาทิตย์กับพลังงานลมอีกประมาณหนึ่ง ประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่ที่เราใช้อยู่นะฮะแล้วก็แก๊สธรรมชาติที่เราใช้เนี่ย หนึ่งในสามเราก็ เราก็สั่งซื้อมาจากประเทศพม่านะครับสองในสามเนี่ยก็มาจากอ่าวไทยนะฮะครับก็เชิญหน้าต่อไปครับ ครับ กระทรวงพลังงานเนี่ยก็มีการ ดำเนินการ พยากรณ์แผนการผลิตไฟฟ้านะฮะผลิตพลังงานไฟฟ้าในในเราพยากรณ์ไว้ ยี่สิบ ปีข้างหน้านะฮะยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยจะมีการ ใช้กระแสไฟฟ้านะขึ้นไปถึง หกหมื่นห้าพันห้าร้อย เมกะวัตต์นะจากที่ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ปี สองห้าห้าสี่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน เมกะวัตต์นะแต่ว่าสไลด์ที่ผมจะนำเสนอเนี่ยเป็นเป็นปีปีสองห้าสองนะครับก็จะใช้อยู่ประมาณสองฮะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย สองหมื่น สองหมื่นเก้าพันสองร้อย เมกะวัตต์นะครับนะในปีกำลังผลิตในปีห้าสองนะครับใน แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยใน ยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ย ตัวเลข สองหมื่นเก้าพัน เมกะวัตต์เนี่ยก็ไม่ได้คงที่นะครับก็จะต้องลดลงไปเรื่อยๆเพราะว่าโรงไฟฟ้าเนี่ยเดินเครื่องไปแล้วเนี่ยโรงไฟฟ้าปัจจุบันจะมีอายุการใช้งานของเขาในประมาณ ยี่สิบห้า ปีนะครับเพราะฉะนั้นหลังจาก ยี่สิบ ปีไปแล้วเนี่ยการผลิตสายไฟฟ้าของโรงไฟฟ้าที่กำลังดำเนินการอยู่ปัจจุบันเนี่ยก็จะลดลงไปประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย เมกะวัตต์นะเพราะฉะนั้นใน ยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยประเทศไทยเนี่ยจะเหลือกำลังผลิตที่กำลังผลิตอยู่ที่ได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เมกะวัตต์นะครับ นะฮะทีนี้ทีนี้ก็ทำทำรายละเอียดให้ดูว่าใน ยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยเราต้องการ หกหมื่นห้าพันห้าร้อย เมกะวัตต์เรามีแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เมกะวัตต์นะเพราะฉะนั้นกำลังกำลังไฟฟ้าที่เราต้องผลิตเพิ่มเนี่ยใน ยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน เมกะวัตต์ถามว่า จะผลิตจากไหนนะฮะเขาจะมีพลังงานอะไรบ้างนะครับหน้าต่อไปนะฮะหน้าต่อไปเลยเป็นชี้แจงให้ทราบว่าเป็นการปลดระวางของโรงไฟฟ้าที่ใช้ผลิตอยู่เนี่ยนะครับมี มีอยู่ใน ยี่สิบ ปีข้างหน้านะมีอะไรบ้างนะฮะก็ลดลงมาเรื่อยๆนะฮะทั้งทั้งมีโรงไฟฟ้าที่มาจากของกอผอเองนะฮะซึ่งอยู่ประมาณ เจ็ดพัน เมกะวัตต์นะฮะแล้วก็โรงไฟฟ้าจากจากโรงไฟฟ้าของทางเอกชนเขาประมาณ หมื่น เมกะวัตต์นะฮะที่จะลงมานะฮะก็จะเป็นโรงไฟฟ้าทางด้านใช้แก๊สธรรมชาติถ้าเป็นหลักนะที่จะต้องหมดอายุของเขานะฮะแล้วก็ลดลงไปนะฮะที่ซึ่งก็ทำให้หมดหมดอายุลงไปแล้วก็ กำลังการผลิตนี่ก็จะหายไป หมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย เมกะวัตต์นะหายไปก็เหลือแค่ หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เมกะวัตต์นะครับอันนี้เป็น รายละเอียดหน้าต่อไปครับ ครับเราจะใช้โรงไฟฟ้าใหม่เนี่ยโดยใช้เชื้อเพลิงอะไรนะก็จะมีอยู่ ให้เห็นเนี่ยนะครับก็มีก๊าซธรรมชาติมีน้ำมันมีถ่านหิน มีนิวเคลียร์นะมีน้ำมีแสงอาทิตย์มีลมแล้วก็เป็นไบโอแมสนะครับอันนี้เป็นเป็นเชื้อเพลิงที่ที่มีอยู่นะฮะที่ที่ใช้กันอยู่นะก็มีมีหลายหลายหลายพลังงานอย่างเช่น แสงอาทิตย์หรือลมหรือไบโอแมสเนี่ยเราก็มีอยู่ในประเทศไทยนะฮะเราก็สามารถดำเนินการได้นะครับแก๊สธรรมชาติเนี่ย ในตามวิดีโอที่ที่ เราดูนะครับก็มีอยู่แล้วนะใน สิบห้า ปีแก๊สธรรมชาติในอ่าวไทยเนี่ยก็จะหมดไปนะฮะเพราะฉะนั้นสองในสาม ของแก๊สธรรมชาติที่กำลังผลิตอยู่เนี่ยนะฮะ ก็จะหมดไปนะครับก็จะเหลืออยู่อยู่ที่ พม่าที่เราซื้อมาหนึ่งในสามนะครับแล้วถ้าเรายังใช้การผลิตด้วยโรงไฟฟ้าใช้แก๊สก็คง